สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงลักษณะเด่นของคนหลงตัวเอง มองว่าตัวเองสำคัญกว่าใคร เชื่อว่าตัวเองมีสิทธิพิเศษและเหนือกว่าผู้อื่น หมกมุ่นในจินตนาการ คิดถึงแต่ความสำเร็จ อำนาจ ความฉลาด ความงาม หรือความรักในอุดมคติของตัวเอง ต้องการความสนใจสูง เรียกร้องการยกย่องชมเชยอย่างไม่สิ้นสุด ขาดความเห็นอกเห็นใจ ไม่เข้าใจหรือใส่ใจความรู้สึกของคนรอบข้าง เปรียบเทียบผู้อื่น ใช้คนอื่นเพื่อให้สิ่งที่ต้องการ อิจฉาคนอื่น หรือเชื่อว่าคนอื่นอิจฉาตน เย่อหยิ่ง ถือดี มีพฤติกรรมที่ดูหยิ่งยโส ไม่ทนต่อคำวิจารณ์ โกรธ เสียใจ หรืออับอาย เมื่อถูกตำหนิ คนหลงตัวเอง อาจมีกลไกภายใน แต่เกิดจากปัจจัยทางพันธุกรรม การเลี้ยงดูในวัยเด็ก ที่ทำให้ต้องพยายามทำให้ตัวเองดูดี เพื่อให้ได้รับการยอมรับ และสิ่งแวดล้อมทางสังคม ภายใต้หน้ากากที่มั่นใจสุดขีดนั้น มักซ่อนความไม่มั่นคง และคุณค่าในตัวเองต่ำ ผลกระทบต่อคนรอบข้างทำให้เกิดความขัดแย้ง ความไม่ไว้วางใจ บรรยากาศตึงเครียด และส่งผลเสียต่อสุขภาพจิตของคนในทีม หรือคนรอบข้าง การรับมือการอยู่ร่วมกับคนหลงตัวเองเป็นเรื่องท้าทาย การปรึกษาจิตเวชหรือนักจิตวิทยา เพื่อทำความเข้าใจและหาแนวทางที่เหมาะสมเป็นสิ่งสำคัญที่สุด สวัสดีค่ะ